เจ็บอะไรนะ
ตรงเนี้ยชา <coughs> มันชาเนี่ย
ชา
เนี่ยเลย
เจ็บขาอันนี้ขาหรือแขนบอกเจ็บอ๋อเออบอกเจ็บขา
แขนตรงนี้ตรงนี้นะแล้วก็ตรงขาเนี่ย
ไหนนะ อ้าวโอเคมาจากไหนมาจากไหน
แล้วก็มาถอน
โอเคมาใกล้ๆนะมาใกล้ๆอธิษฐานดีๆนะโอเคนะเอออ่ะ เข้าไป เจ็บขาเหรอ อยากจะให้เจ็บขาคือคือคือต้องการให้ไม่ไม่ให้เจ็บมือ
ไม่มีมือไม่มีขา
แค่นั้นใช่ไหม
ใช่
เออ
แล้ว มันพูด <coughs> พูดไม่ค่อยชัดอะ
พูดไม่ค่อยชัด <laughs> เดี๋ยวก่อน นี่กูมาถึงจุดนี้แล้วเหรอว่าเจ็บแขนเจ็บขาพูดไม่ค่อยชัดมาหากูกูมาไกลมากเลยตอนนี้ เอาเอาเอาดูใครใครเป็นคนดูคลิปผมเนี่ย
ดูเอง
ดูเองด้วย
มันอยู่ดีมันก็เด้งมา
<laughs> ไปดูคลิปไหนวะบอกเจ็บแขนเจ็บขาแล้วก็พูดไม่ชัดมาหากูเนี่ยกูอยากจะรู้ดูคลิปไหน
นะอะไรคลิป
หลายคลิปเลย กูกูเริ่มปวดหัวอะไรเยอะเอาเอา พูดไม่ชัดใช่ไหมเราพูดให้ฟังนี่ชื่ออะไร
ชื่ออนุสรณ์ครับ
อันนี้อนุสรณ์
อนุสรณ์
อายุกี่ปี
อ่าสี่สิบเอ็ดครับ
สี่สิบเอ็ดมันก็พี่กับผมก็ฟังรู้เรื่องนะ
อืม มันไม่เหมือนเดิม
เมื่อก่อนพูดชัดกว่านี้ใช่ไหมลิ้นแข็งเหรอ
พูดชัด มัน <coughs> คือเส้นประสาท มันแตก
เอาเหรอไม่แตกมาเหรอผมจะ
อืม แล้วรักษาไม่หาย
มันเป็นเส้นประสาทอะนะถูกปะ มันก็เลยทำให้แล้วมันโอ้โหอายุยังน้อยแต่ว่าทำไมเส้นประสาทมันไปแตกได้เส้นเลือดในสมองอะนะ
ใช่
ผมจะรอดตายได้ถือว่าบุญมากเลยนะถูกไหม นี่ก็ถือว่าโกงความตายนะเองอะ ถูกปะ จริงนะ มันเครียดเรื่องไงถึงมันแตกออกมา
ไม่รู้มัน
กินเหล้าเยอะ
ไม่กี่
ไม่กินด้วยแล้วเส้นเลือดในสมองแตกได้ไงวันนี้ ถอดเสื้อดิ เออดูดิดูหน่อยเดียว
ถอดได้
ถอดมาถอดมาโอ้โหเพียบเลย โอ้โหน่ากลัวเว้ย เอามา ไหนใช่ ซักที่ไหนมาเนี่ย
บางผัก
อ๋อ ทันปะเปิ่นดีเงี้ย
ทัน
ทันเยอะละสี่สิบกว่า ใช่ไหม ไปงานไหว้ครูบ่อยไหม
ไปทุกปี
เราไปทุกปีเลยใช่ไหม ขึ้นบ่อยไหม
ทุกครั้งอ่ะ
ขึ้นทุกครั้งเลยโอ้โห หันหลังมาดิ โอ้โหเยอะจัด ขออนุญาตนะพ่อเปิ่นนะ ครูบาอาจารย์นะขออนุญาตแล้วกันนะ อันนี้พ่อเปิ่นพ่อเปิ่นแต่งหมดเลยเหรอ
อ่ามี
มีตัวไหนที่ไม่ใช่ท่านบ้าง
มีพวกนี้ไม่ใช่
อ๋ออ๋อที่ว่าใหม่ลงใหม่แทงใหม่แต่ว่าแทงซิดๆเลยคือของขั้นเลย เออหาหายากนะพวกเราอะไรจะทันเยอะแหละ พ่อเปิ่นน่ะ หลังๆมาไม่ทันละ
อืม
มามาใกล้ๆหันหน้ามา ค่อยๆนะเดี๋ยวลองคุยดูให้แล้วกันนะ หลับตาทำจิตเป็นสมาธินะหลับตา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 หลับตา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 อิติปิโสภควายะเมาะลอชอนโนทเวสมันเอาลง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 กูไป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 ลงมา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 เออลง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 มาเลยลงมาลงมากูไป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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปีติปีติสิกเลสิกเลอ่อนเนาะยันโตอ่อนนี่ก็เออเอาเอาเอาลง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 มาลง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 มามีอะไรลงมานี่ลงมาลงมาลงมากูบาริเราไปเราไปเราไปกูบาริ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 เอาเอาเอากูบาริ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 กินมากไหมกูบาริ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 อนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติมีอะไรนอกเหนือจากนั้นก็ลงมานะลงมานะลงมาลงมาลงมานะลงมาจากล่างนะลงมากูบาริเราบาริกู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 บารินะปกปักรักษากายนะกระไรกันกูบาริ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 หมากไม่เอา สายไหนพ่อปู่ฤาษี
ปู่ฤาษี
ปู่ฤาษีอะไรนะ
ปู่ฤาษีตาไฟ
ปู่ฤาษีตาไฟ ที่บ้านมีหิ้งมีหมากมีพลูให้ไหมขึ้นบ่อยไหม
นี่
มีทำไมมันเจ็บปวดแขนขาอะไรต่างๆฮะเป็นเพราะอะไร
ไม่รู้ทำ
หืมเป็นกรรมหรือเป็นอะไร หืม ทำไมร่างมันเจ็บปวดแขนขาพูดไม่ชัดก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับสมองร่างกายนะแต่มันก็โชคดีที่มันไม่ตายนะ ศิษย์พ่อปู่ รอดตายมาได้นะบูชาถูกควรหรือยังอะ ต้องให้เพิ่มอะไรหรือเปล่าเมียเมียหรือเปล่า
ผลไม้
เพิ่มไหม
ผลไม้
ไม่ค่อยไหว
ผลไม้
ผลไม้มาฟังนี่มึงมาฟังนี่เพิ่มผลไม้ มานี่แฟนมาฟังไม่ฝ่ามือให้เพิ่มผลไม้ใช่ไหมเอาผลไม้อะไรบ้าง เขาบอกให้เพิ่มผลไม้นะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไหว้ผลไม้
พวกนี้ไม่ให้ผลไม้เขาบอกให้เอาผลไม้นะ ก็ก็ก็ดูแลเพราะว่าเป็นศิษย์มีครูอยู่แล้วนะแขนขาอะไรต่างๆให้เขาหายไหว้ผลไม้หมากพลูให้อยู่แล้วนี่ถูกไหม หมากพลูให้แต่หมากกับพลูแต่
ดอกไม้แล้วก็หมากพลู
อ่าแต่ว่าไม่มีผลไม้
ไม่ได้ไหว้ผล
ก็เขาบอกว่าไม่มีผลไม้ให้ไหว้ผลไม้ด้วยเพิ่มผลไม้นะ อืม แล้วในบ้งในบ้านอะไรโอเคหมด มีอะไรไม่ดีบอกติมาเลย ตรงไหน
ไม่ติดปัญหา
ไม่อะไรนะ
ไม่ติดปัญหา
ไม่ติดปัญหานะ แล้วสุขภาพร่างกายของไอ้เจ้าร่างเนี่ยที่ปกปักรักษาอยู่ลูกหลานเนี่ย
มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดีอะนะแก้ไงบ้างอะ หรือว่าเป็นกรรม ให้แก้ไงดี เออเอาเอาแก้ให้หน่อย
กินแล้วดีใจ
ค่อยๆเอานั่นแหละ
ตายห่า
เรียกเขามารักษาตัวเองแหละนะคนมีครูนะ เออเอา ให้เขาโล่งกว่าเดิมอ่ะให้สบายกว่าเดิม เออเอา เขาทำของเขาเองนะ ตั้งหัวอะไรมึง เออเอา นั่นแหละรักษาให้เขาหน่อยเออ เป็นการให้เกียรติไง รู้ว่า คนเขามีครูอยู่แล้วเราต้องให้เกียรติกัน ให้ครูรักษาก่อน
ตอนแรกก็ไปหาหมอแล้วหลังๆเขารู้สึกว่า คือหมอไม่น่าจะช่วยอะไรเขารู้สึก
ไม่ได้หรอกต้องเรียกครูไปผลไม้ผลไม้อะไรที่บอกนะ ลงมาบ่อยไหมอย่างเงี้ย
บ่อย
อืม ก็ช่วยกัน อันนี้ไม่ใช่ของขึ้นนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่อยู่ในตัวเขานะ ไอของขึ้นก็ของขึ้น อันนี้คืออันนี้ เออเอา อืม อืมเอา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 รักษาให้ดีนะกุบรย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  นะอ่าค่อยๆถอยไปนะถอยไปนะถอยไปนะถอยไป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 
อืม
ยังไม่จบ
ไปเทสมันอีกรอบนึงไม่รู้ว่าเมาไหม
เอ้ยให้เขามารักษาให้แล้ว จริงๆอะถ้าลงอะบอกให้เขารักษาให้ตลอดอะเออเขาก็มีของเขาอยู่แล้ว ก็มานวดฮะ
ส่วนใหญ่เวลาลงจะเป็น
เสือเสือโอ๊ยไม่ใช่แล้วมันไม่ไม่เกี่ยวไม่ลงอย่างนั้นไอ้นั่นนั้นของขึ้นอันนี้คือครูด้วยเหี้ยของขึ้นก็คือสักอันนี้ไม่ใช่สักอันนี้คือครูเขาลูกหลานพ่อแก่ปู่ตาไฟเขาเขาก็ช่วยเขาเองได้
ปู่ตาไฟไม่ค่อย
ไม่ลงหรอกนอกนอกจากจะเรียกอะนะเขาไม่ลงหรอกนี่เรียกให้เขาลงนะ เอาดีขึ้นเว้ย ดีเขานวดให้ ปู่นวดให้ทุกอย่างเขาทำให้หมด
ไม่เสือก็
อันนี้ปู่ตาไฟเขามีอยู่นะไปบูผลไม้นะเว้ย ผลไม้นะจัดการ เออขาดเอาแต่หมากแต่ภูแม่งเบื่อแล้วปู่อะรู้ป่ะ กินแต่หมากแต่ภูกูก็เบื่อเหมือนกันอะไรเอาเอาไว้เชิญ